ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นป .5 นะคะ อันนี้เป็นคลิปย้อนหลังนะคะ ใครที่ไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์นะคะ ในสัปดาห์ที่2นี้นะคะ คุณครูก็ทำคลิปเรื่องของคำอุทานสื่อสารอารมณ์นะคะอ่ะเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำอุทานกันเลยนะคะ ให้นักเรียนดูรูปประโยคนี้นะคะ ตัวสีแดงนะคะ อ่านว่าชัยโย แล้วให้นักเรียนสังเกตหลังจากคำว่าชัยโยจะมีสัญลักษณ์อะไรเอ่ย ฉันสอบได้อันดับที่1บ่งบอกถึงอาการอารมณ์ดีใจใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นนะคะคำว่าชัยโยนะคะเป็นคำอุทานนะทีนี้เวลานักเรียนจะเขียนคำอุทานนะคะมันจะมีสัญลักษณ์เครื่องหมายต่อจากประโยคคำว่าชัยโยก็คือสัญลักษณ์ของเครื่องหมายตกใจก็คือเครื่องหมายอะไรคะอัศเจรีนะคะเราไปดูรูปประโยค ตัวอย่างที่2กันเลยเฮ้อแย่จัง หุ้นตกอีกแล้วอารมณ์ตอนนั้นของเราเป็นยังไงคะหมายถึงความสิ้นหวังหมดหวังหมดกำลังใจใช่ไหมเหมือนกับการถอนหายใจเฮ้อแย่จังหุ้นตกอีกแล้วหรืออีกอย่างหนึ่งว่าเฮ้อน่าเบื่อจังเรียนวิชาภาษาไทยอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะมาดูตัวอย่างประโยคที่3เย้ทำงานชิ้นนี้สำเร็จแล้วหรือเย้ทำงานของครูก้อยเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วบ่งบอกถึงอารมณ์ตอนนั้นเป็นยังไงคะดีใจใช่ไหมคะเพราะนั้นคำอุทานก็คือคำว่าเย่ ใช่ไหมคะแล้วก็ต่อด้วยเครื่องหมายสัญลักษณ์อัศเจรีนะคะเอาละค่ะคำถามมีอยู่ว่าคำว่าชโย เฮ้อเย่คำที่ขีดเส้นใต้นี้มีลักษณะอย่างไร เด็กๆตอบคุณครูก้อยได้ไหมคะลักษณะของคำที่ขีดเส้นใต้นี้มีลักษณะอย่างไร มันคือคำอุทานสื่อสารอารมณ์นะคะเพราะนั้นจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในเรื่องของคำอุทานนี้นะคะนักเรียนจะต้องบอกความหมายบอกลักษณะแล้วก็บอกหน้าที่ของคำอุทานได้นะคะแล้วก็2แต่งประโยคโดยใช้คำอุทานได้และ3เห็นความสำคัญของการใช้คำอุทานได้ถูกต้อง นะคะอ่ะมาดูคำที่ขีดเส้นใต้บ่งบอกถึงอารมณ์อะไร โอ๊ย ผมเจ็บจังเลยครับ บ่งบอกถึงอารมณ์อะไรคะโอ๊ย ก็คืออาการอารมณ์ตอนนั้นคือเจ็บปวดมากใช่ไหมคะ ดูประโยคที่2ค่ะโธ่น่าสงสารจังเดี๋ยวก็หายแล้วนะครับคนเก่งคุณหมอบอกกับ เด็ก ผู้ชายคนนั้นว่าโธ่น่าสงสารจังเดี๋ยวก็หายนะครับคนเก่งก็แสดงว่าคุณหมอนะคะอารมณ์ของคุณหมอตอนนั้นก็คือสงสารเด็กที่ได้รับความเจ็บปวดใช่ไหมคะ นะคะ ต่อไปมาดูว่าคำอุทานลักษณะของคำอุทานเนี่ย เวลาเราเปล่งคำอุทานออกมาเนี่ยด้วยน้ำเสียงที่เรียบเรียงตามมาด้วยอารมณ์อาจจะดีใจเสียใจหรือมีการชมเชยนะคะจะใช้คู่กับเครื่องหมายอัศเจรีนะคะวิธีการเขียนเครื่องหมายอัศเจรีเราก็จะลากจาก นะคะบนลงมาล่างแล้วก็จะเป็นจุดนะคะ เอาละค่ะทีนี้มารู้ความหมายของคำอุทานกันคำอุทานก็คือคำที่เปล่งออกมานะคะเพื่อแสดงอารมณ์หรือความรู้สึกของผู้พูดนะคะเพราะนั้นคนที่พูดต้องแสดง อารมณ์ออกมานะคะเช่นตกใจ เสียใจสงสาร หรือประหลาดใจและอื่นๆอีกแล้วแต่อารมณ์ตอนนั้นที่เราแสดงออกมักจะอยู่หน้าประโยคและมีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับไว้หลังคำอุทานนั้น นะคะทีนี้เราไปดูชนิดของคำอุทาน นะคะ มีอยู่2ชนิดก็คือคำอุทานบอกอาการเป็นคำที่แสดงอารมณ์และความรู้สึกนะคะโดยตรงของผู้พูดก็คือคนพูดแสดงอารมณ์แบบไหนนะคะก็จะอุทานเป็นคำพูดออกมามักจะอยู่หน้าประโยคและมีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับไว้ นะคะ ต่อไปประเภทที่2คือคำอุทานเสริมบท เป็นคำอุทานที่ใช้เป็นคำสร้อยเพื่อเน้นความหมายของคำนั้นไม่มีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับเพราะฉะนั้นคำอุทาน2ประเภทนี้แตกต่างกัน นะคะ อ่ะเราไปดูคำอุทานบอกอาการมาดูว่าบอกอาการอะไรบ้างอาการก็คืออารมณ์ของคนพูด นะคะ1แสดงการร้องเรียกหรือบอกให้รู้ตัว2แสดงความตกใจ3แสดงความเสียใจผิดหวังสงสาร4แสดงความไม่พอใจ5แสดงความประหลาดใจ6แสดงความเข้าใจหรือรับรู้7แสดงถึงความเจ็บปวด8แสดงถึงความโล่งใจ9แสดงถึงความดีใจและ10แสดงถึงความท้อใจและเบื่อหน่ายนี่คือคำอุทานบอกอาการบอกอาการคืออารมณ์ของคนพูดนั่นเอง นะคะมาดูประเภทที่1นะคะคำอุทานแสดงของการร้องเรียกหรือบอกให้รู้ตัว ยกตัวอย่างเช่นคำว่าแน่ นี่แน่ เฮ้ นะคะนี่คือลักษณะของคำอุทานที่แสดงถึงการร้องเรียกหรือบอกให้รู้ตัว ตัวอย่างประโยคเช่นเฮ้เพื่อนๆมาช่วยเราขนของเล่นหน่อย บอกให้รับรู้ว่าเพื่อนจะต้องช่วยเรานะ ตัวอย่างที่สองแน่มาแอบเล่นกันอยู่ที่นี่เอง นะคะ ต่อไปค่ะประเภทที่สองแสดงถึงความตกใจเช่นตัวอย่างของคำอุทานว้าย โอ้ตายจริงช่วยด้วยคุณพระช่วย โอ้โหแสดงถึงความตกใจใช่ไหมคะมาดูตัวอย่างของประโยคช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนจมน้ำแสดงว่าผู้พูด แสดงอารมณ์ตอนนั้นคือตกใจว่าเห็นคนจมน้ำนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะว้ายไฟไหม้ว้ายไฟไหม้แสดงถึงความตกใจว่าตอนนี้ เหตุเกิดไฟไหม้ขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ ชนิดที่สามแสดงความเสียดายผิดหวังสงสารเช่นคำอุทานว่าโถ โธ่ อนิจจังพุทโธหรือโถเอ๋ยนะคะอันนี้แสดงถึงความเสียใจไปดูรูปประโยคค่ะ โถสุนัขตัวนี้ช่างน่าสงสารอารมณ์ของคนพูดตอนนั้นก็คือ ความสงสารของสุนัขตัวนั้นใช่ไหมคะเกิดอารมณ์สงสารว่าสุนัขตัวเนี้ย น่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นก็เลยสงสาร นะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะโถเขาป่วยหนักมากน่าสงสารจังเพราะนั้นอารมณ์ของคนพูดตอนนั้นคือสงสารคนที่นอนป่วยอยู่ นะคะ ชนิดที่สี่ค่ะแสดงถึงความ ไม่พอใจโกรธเคืองนะคะเช่นแหม อุแหม หึม ชิชะ ดูดูเห็นไหมคะตอนนั้นคือความไม่พอใจแล้วค่ะโกรธแน่นอนตัวอย่างเช่นหึมใครมาหยิบหนังสือเล่มโปรดของฉันไปอารมณ์ของคนพูดตอนนั้นคือ โมโหและโกรธและว่าใครมาหยิบหนังสือเล่มที่ฉันอ่านเล่มโปรดของเราไปใช่ไหมคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะชิฉันไม่คุยกับเธอแล้วอาจจะเป็นอารมณ์ของกำลังทะเลาะอยู่กับเพื่อน นะคะก็เลยบอกว่าไม่คุยกับเธอแล้ว อารมณ์ตอนนั้นคือเป็นไงคะโมโหใช่ไหมคะดูหน้าตาของเด็กสองคนนะคะ ต่อไปค่ะชนิดที่ห้าแสดงถึงความประหลาดใจ มีคำว่าอะไรบ้างคำอุทานฮะ ฮ่าเอ๊ะโอ้โหว้าวอื้อหือโอ้โหดูหน้าตาครูก้อยนะฮะฮ่าเอ๊ะโอ้โหว้าวอื้อหือคือประหลาดใจอ่ะมีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ตัวอย่างเช่นโอ้โหเด็กๆขยันจังเลยตอนนั้นอารมณ์ของคนพูดเป็นยังไงคะตกใจค่ะว่าโอ้โหทำไมวันนี้เด็กๆช่วยกันดีจังเลยใช่ไหมคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะว้าวของขวัญเยอะแยะไปหมดเลยแสดงถึงความดีใจประหลาดใจโอ้โหอะไรเนี่ยของขวัญใครเนี่ยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะชนิดที่6แสดงความเข้าใจหรือรับรู้นะคะเข้าใจหรือรับรู้เช่นคำว่าฮือ อ้ออ๋อ อ๋อคือเราเข้าใจอะเรารับรู้แล้วนะคะตัวอย่างเช่นอ๋อเข้าใจแล้วตอนนั้นก็คืออารมณ์ของคนพูดอาจจะเข้าใจในเรื่องของบทเรียนที่คุณครูสอนอ๋อเข้าใจแล้วนะคะ ตัวอย่างต่อไปคืออ๋อ เด็กคนนั้นเป็นน้องของเธอนั่นเองนะคะแสดงถึงความรับรู้และเข้าใจนะคะต่อไปค่ะชนิดที่7แสดงถึงความเจ็บปวดนะคะเช่นคำว่าโอ๊ย โอยโอยก่อนใช่ไหมโอยโอยอุ้ยอะไรแบบนี้นะคะตัวอย่างของประโยคคำอุทานโอ๊ยปวดท้องจังเลยแสดงถึงความเจ็บปวดใช่ไหมว่าตอนเนี้ยคนพูดเนี่ย อาการเป็นยังไงคะโอ้ปวดท้องจังเลยใช่ไหมคะไม่รู้ไปกินอะไรมานะคะ ต่อไปก็อุ้ยปวดฟันน่ะแสดงถึงความเจ็บปวดหูอาการปวดฟันนี่เป็นอะไรที่ โอ้โหสุดยอดนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องแปรงฟันด้วยนะคะไม่อย่างนั้นฟันจะผุแล้วจะปวดฟันนะคะแล้วจะร้องอุ้ยปวดฟันหรือร้องโอ๊ยปวดฟันจังเลยนะ ต่อไปค่ะชนิดที่8แสดงถึงความโล่งใจโล่งใจก็คือโอ้โหค่อยยังชั่วโล่งใจละเช่นคำอุทานว่าเฮ้ออะไรแบบนี้นะคะตัวอย่างเช่นเฮ้อสอบเสร็จแล้วมันเป็นอะไรที่สบายใจมากไม่ต้องอ่านหนังสืออีกแล้วใช่ไหมคะ เฮ้อทำงานบ้านเสร็จสักทีแม่สั่งมาแล้วโอ้เสร็จสักทีก่อนแม่จะกลับมาบ้านใช่ไหมคะคือโล่งใจ ชนิดที่9ค่ะแสดงถึงความดีใจเช่นชัยโย เฮ ฮูเล่ฮูเล่ นี่ค่ะแสดงถึงคนพูดเนี่ยดีใจมากตัวอย่างเช่นชัยโยคุณแม่พาพวกเราไปเที่ยวแล้วจ้าดีใจมากที่คุณแม่จะได้พาไปเที่ยว นะ ฮูเล่เราชนะแล้วหมายถึงการแข่งขันนะคะอาจจะมีการชนะเกิดขึ้นนะคะเราก็ดีใจไปด้วยฮูเล่เราชนะแล้วและ10แสดงถึงความท้อใจเบื่อหน่ายนะคะอารมณ์ตัวนั้นคือท้อใจมากเบื่อหน่ายมากเฮ้อ เหมือนถอนหายใจนะคะ ตัวอย่างเช่นเฮ้อรถติดอีกแล้วอันนี้เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากในกรุงเทพมหานครใช่ไหมออกไปไหนทั้งทีเนี่ยรถติดนี่เบื่อมากๆเลยใช่ไหมคะหรือตัวอย่างต่อไป เลอะเทอะอีกแล้วคุณแม่เหนื่อยใช่ไหมเลี้ยงน้องโอ้โหน้องกินอะไรก็หกเต็มไปหมดแม่ก็เลยถอนหายใจ เลอะเทอะอีกแล้ว ใช่ไหมคะเอาต่อไปค่ะชนิดของคำอุทานประเภทเสริมบท นะคะคำอุทานเสริมบทก็คือคำอุทานที่ใช้เป็นคำสร้อยคำสร้อยคืออะไรเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันก็คือคำเสริมบทต่างๆซึ่งคำอุทานประเภทนี้นะคะบางคำเสริมคำที่ไม่มีความหมายเพื่อยืดเสียงให้ยาวออกไป บางคำอาจจะเสริมเพื่อเน้นความหมายให้หนักแน่นยิ่งขึ้นเพราะนั้นคำอุทานชนิดนี้จะไม่ใส่เครื่องหมายอัศเจรีกำกับไว้ข้างหลังนะคะ อ่ะเราไปเรียนรู้ตัวอย่างกันเลยค่ะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อยแมวเอ๋ยแมวเหมียวน้ำเอ๋ยน้ำคำมดเอ๋ยมดแดงเพราะนั้น คำอุทานคือคำว่าอะไรคะคำอุทานเสริมบทก็คือคำว่าเอ๋ยเห็นไหมคะมันยืดคำให้ยาวยิ่งขึ้นนะคะเป็นคำที่เข้ามาแทรกในบทร้อยกรองเพราะนั้นคำเหล่านี้เรียกว่าคำอุทานเสริมบทนั่นเอง อ่ะตัวอย่างต่อไปเสียงรือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ยหากสยามพินาศลงไทยอยู่ได้ลือสังเกตคำว่าเอ๋ยกับคำว่าลือเป็นคำสร้อยคำสร้อยก็คือคำที่มาเสริมบทในบทร้อยกรองเพราะฉะนั้นคำเหล่านี้ก็เรียกว่าคำอุทานเสริมบทเข้าใจยังคะ อ่ะตัวอย่างต่อไปค่ะ พอเขาได้ดิบได้ดีก็ลืมตัว เธอตกใจจนมือไม้สั่นทำอะไรไม่ถูก เอาแต่เที่ยวเล่นไปวันๆไม่รู้จักอ่านหนังสือหนังหาเพราะนั้นคำตัวสีแดงคือได้ดิบได้ดีมือไม้หนังสือหนังหาเพราะนั้นก็คือคำอุทานเสริมบทค่ะต่อไปเป็นหน้าที่ของนักเรียนซึ่งจะต้องทำกิจกรรมแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะคุณครูก้อยไม่มีใบงานแจกให้แต่คุณครูก้อยมีฟอร์ม ใบงานออนไลน์สำหรับนักเรียนที่สามารถทำใบงานออนไลน์ได้นะคะรูปฟอร์มแบบฟอร์มก็จะเป็นหน้าตาเหมือนตัวอย่างนี้นะคะ ใบงานที่ 12 เรื่องคำอุทานสื่อสารอารมณ์นะคะให้นักเรียนเติมคำอุทานที่เหมาะสมกับประโยคที่กำหนดให้นะคะแล้วก็บอกความรู้สึกว่ารู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงดีใจเสียใจประหลาดใจโล่งใจท้อใจเบื่อหน่ายนะคะให้ถูกต้องอ่ะเรามาดูตัวอย่างเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างแค่ไม่กี่ข้อและที่เหลือให้นักเรียนทำเองนะคะข้อที่1กระเป๋าใบนี้เป็นของน้องเองหรือจ๊ะเอ๊ะมันน่าจะเติมคำอุทานว่าอะไรที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ย นะลองคิดดูซิว่าน่าจะเติมคำว่าอะไร คำว่าอ๋อกระเป๋าใบนี้ของน้องเองหรือจ๊ะบ่งบอกถึงอารมณ์ของ คนพูดยังไงเอ่ยเข้าใจรับรู้อ๋อกระเป๋าใบนี้เป็นของน้องเองหรือจ๊ะคือเข้าใจว่าอันเนี้ยกระเป๋าใบเนี้ยเป็นของน้อง นะมาดูข้อที่2ข้อที่2มีดบาดมือเลือดไหลหยดติ๋งติ๋งเลยแสดงว่าอาการของ ตอนนั้นเป็นยังไงคะควรจะใช้คำอุทานว่าอะไร โอ๊ยใช่ไหมคะโอ๊ยก็คือมันการ ร้องว่าโอ้โหเราบาดเจ็บใช่ไหมคะเพราะนั้นอารมณ์ความรู้สึกคือยังไงคะดีใจเสียใจหรือเจ็บปวด เจ็บปวดนี่คืออารมณ์ของผู้พูดว่าตอนนั้นเนี่ยมีดบาดมือเลือดไหลนะคะ สังเกตนะคำอุทานต่อด้วยเครื่องหมายอะไรคะเครื่องหมายอัศเจรีนะคะอย่าลืมนะคะอ่ะข้อที่3ค่ะ โล่งอกไปทีทำงานเสร็จแล้วเอ๊ะเราน่าจะใช้คำอุทานว่าอะไรคะนักเรียน ใช้คำว่าโล่งอกไปทีทำงานเสร็จแล้วเพราะนั้นผู้พูดมีอารมณ์แบบไหนคะอารมณ์ตอนนั้น คือโล่งใจ นะคะอ่ะ ข้อที่4นะอย่าทำร้ายกันแบบนี้นะเรากลัวมากเราเติมคำอุทานว่าอะไรคะอ๋ออย่าทำร้ายกันแบบนี้นะเรากลัวมากเพราะนั้นอารมณ์ความรู้สึกคืออะไรให้นักเรียนไปคิดเองนะคะมีแบบฝึกหัดอยู่10ข้อนะคะบอกรูปของคำอุทานนะคะแล้วก็บอกอารมณ์ความรู้สึกคิดว่านักเรียนสามารถทำใบงานของครูก้อยได้ไหม แบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ตอนที่2ให้นักเรียนแต่งประโยคนะคะที่มีคำอุทานแสดงอารมณ์นะคะมา5ประโยคด้วยกันนะอย่าลืมนะคะ ตรวจสอบด้วยนะคะว่านักเรียนทำถูกต้องหรือไม่ขอสรุปบทเรียนในวันนี้ค่ะคำอุทานคือคำที่แสดงอารมณ์หรือความรู้สึกของผู้พูดนะคะการรู้จักชนิดและหน้าที่ของคำอุทานในประโยคจะทำให้เราสามารถไปสื่อสารได้ถูกต้องตามอารมณ์และความรู้สึก นะคะสำหรับบทเรียนครั้งต่อไปนะคะก็มาพบกันในวันพรุ่งนี้เนาะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนักเรียนทุกคนค่ะ